Line Melody บริการเสียงเรียกเข้าและเสียงรอสาย เปลี่ยนทุกการรอคอยไม่ให้เหงาอีกต่อไป เพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจผม เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง Line Melody นะครับผม Line Melody นะครับเป็นบริการเสียงเรียกเข้าแล้วก็เสียงรอสายนะครับบนแอปพลิเคชัน Line อาจจะมีทั้งเพลงให้เราดาวน์โหลดฟรีนะครับทดลองใช้ฟรีแล้วก็เพลงที่ต้องซื้อนะครับเพื่อมาตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าแล้วก็เสียงรอสายนะครับผม โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการซื้อเพลงนะครับเพื่อตั้งเป็นเสียงเรียกเข้า โดยที่ผมนะครับจะจ่ายชำระค่าเพลงนะครับด้วยยอดเงินในเบอร์มือถือเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ให้เราเปิดแอป Line ขึ้นมานะครับ ในหน้าหลักในแอป Line นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มไปที่รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาบนนะครับ เลือกเมนูเมโลดี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือเสียงเรียกเข้าแล้วก็เสียงรอสายนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ลองจิ้มเข้าไปดูนะครับ ในเสียงเรียกเข้านะครับก็จะมี เป็นเสียงที่แอป LINE มีมาให้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถตั้ง เลือกเสียงตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าได้นะครับ อันนี้คือเป็นเสียง เป็นเพลงฟรีนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเราต้องการซื้อเพลงนะครับผม เราก็สามารถเลือกไปที่คำว่าเลือกจากเพลงที่ซื้อไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่พบ เมโลดี้นะครับหมายถึงว่ายังไม่พบเพลงที่ผมซื้อนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อ ทีนี้วิธีการซื้อนะครับให้เราจิ้มไปที่คำว่าไปหน้า Melody Store นะครับ โอเคเมื่อเข้ามาใน Line Melody แล้วนะครับเราก็จะพบกับ เพลงนะครับเยอะแยะมากมายเลย ราคาต่อเพลงนะครับจะอยู่ที่60 บาท โอเคเดี๋ยวผมลอง ซื้อให้ดูเป็นตัวอย่างเลยสักหนึ่งเพลงนะครับ เราสามารถลองฟังเพลงดูก่อนได้นะครับ ผมจะลองซื้อเพลงนี้นะครับของปามี่ จิ้มเข้าไปที่เพลงที่เราต้องการซื้อนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่เมนูซื้อนะครับผม จะขึ้นในหน้าเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ เราสามารถชำระ เงินค่าเพลงได้โดยผ่านใช้เป็น Line Point นะครับ แล้วก็ ผ่าน Rabbit Line Pay ผ่านบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จ่ายผ่านเบอร์ โทรศัพท์ค่าย AIS นะครับ ทั้งแบบเติมเงินหรือว่ารายเดือนนะครับ TrueMove H แล้วก็ เบอร์ DTAC นะครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกจ่ายผ่านเบอร์ DTAC ระบบเติมเงินนะครับผมก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ จิ้มไปที่คำว่าตกลงนะครับผม จากนั้นให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ จิ้มไปที่คำว่าร้องขอคีย์ตรวจสอบนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเติมเงินให้ มีอย่างน้อย 60 บาทด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้จ่ายค่าเพลงได้นะครับ จากนั้นนะครับ ทางไลน์ก็จะส่ง เป็นรหัสนะครับ มาให้เราทาง SMS นะครับ เป็นเลข 4 หลักนะครับ เราก็นำเลขมากรอกใส่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วจิ้มไปที่คำว่าชำระเงิน โอเค จะขึ้นคำว่าชำระเงินสำเร็จนะครับ ซื้อเพลงซ่อนกลิ่นนะครับ ของพี่ปามี่ โอเค เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วเราก็ออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ จากนั้นตรงเมนูเสียงเรียกเข้านะครับ ผมก็จะเลือกที่คำว่าเลือกจากเพลงที่ซื้อไว้ ตอนนี้ ผมก็เลือกที่เพลงที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับผม ซึ่งเป็นเพลงซ่อนกลิ่นของพี่ปามี่นะครับ เราก็จิ้ม ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ เลือกที่คำว่าตกลง โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียงเรียกเข้าของผมก็จะเป็นเพลงนี้นะครับผม ส่วนเสียงเพลงรอสายนะครับ เราก็ทำ เหมือนขั้นตอนกับการซื้อเสียงเพลงเสียงเรียกเข้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เวลามีคนโทรเข้ามา เราก็จะได้ยินเสียงเพลงที่เราตั้งไว้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ